ครับ
น้องพุฒมีโอกาสได้กลับไปเจอพ่อแม่ไหม
ไม่ได้กลับเลยครับพี่ชาว
อ่าฮะ
ก็คือก่อนสงกรานต์คุณพ่อคุณแม่ก็ติดโควิดฮะ
แต่ได้อ๋อจริงเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ได้โทรคุยกับท่านเรียบร้อย
เพิ่ง โทรคุยเรียบร้อยครับ
ครับผมช่วงนี้บ้านติดโควิดกันเยอะนะ
โอ้โหคือที่สวนผึ้งติดแบบหลายร้อยมากเลยอะ
สาเหตุไม่รู้ด้วย
ไม่รู้เลยว่า มาจากไหนยังไงคือในตอนนี้คือมัน
อืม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 
เราก็สันนิษฐานว่าโควิดมันก็น่าจะอยู่แบบรอบๆตัวเราอ่ะ
ครับผมนะฮะเหมือนไข้หวัดเนาะ
เออ ใช่
เราก็ไม่รู้ว่ามันติดมาจากไหนก็ติดก็รักษาตามอาการแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาการเป็นไงบ้างครับพุทธครับ
ดีขึ้นแล้วครับกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านแล้วฮะตอนแรกก็
อ่าโอเค อยู่ที่โรงพยาบาล
ปอดอักเสบไปประมาณแบบ75%นะพี่เชา
โอ้โหโอ้โห
ใช่ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าท่านสูงอายุแล้วด้วยแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยก็เหมือนอย่างที่เราบอกแหละว่าถ้าเราที่เป็นบุคคลที่เป็นแบบ
อ่าใช่
อายุยังไม่เยอะแข็งแรงได้รับวัคซีนครบบูสต์แล้วเนี่ยนะครับเป็นแล้วอาจจะอาการไม่หนักมาก
อ่าฮะ อืม ครับผม
แต่ถ้าเกิดคนสูงอายุถ้าเกิดว่าท่านเป็นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหบางทีถ้าไม่รักษาอย่างทันท่วงทีนี่ก็อาการก็แบบแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
อ่า ใช่นะครับเพราะว่าบางท่านก็มีโรคประจำตัวอยู่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สุขภาพของแม่พุทธนะ หายวันหายคืน
ขอบคุณครับพี่เชาว
นะครับผมนะเป็นกำลังใจให้
อ่าฮะ
นะครับผมคนที่ยังไม่ติดก็ถือว่ารอดได้ทุกซีซั่นนะฮะ
ครับ
ของพุทธนี่ทุกซีซั่นนะใช่ไหม
ทุกซีซั่นครับพี่
รอดมาได้นะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะผมมือตัวเอง
ครับ ยัง ยังไม่อยากใช้คำว่าเกมแล้วพี่
โอ้โห
นะ
ไม่รู้ว่าจะต้องต่ออีกยืดยาวเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าสถานการณ์โควิดแบบนี้
เออ นี่ก็ช่วงหลังสงกรานต์นี่ก็กลัวว่าตัวเลขการติดเชื้อแล้วก็การแพร่ระบาดก็อาจจะดีดสูงขึ้นมาแน่ๆแหละ
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับหลังสงกรานต์ว่าจะถึงแสนอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า